สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์เราจะมาเรียนในเรื่องของหินในธรรมชาติค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนป .1 ทุกๆคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องหินนะคะ หินในธรรมชาตินะ นักเรียนดูสิคะในรูปภาพนี้ที่ครูให้มานี่คือรูปภาพหิน นักเรียนรู้จักหินพวกนี้ไหมคะ สีสวยไหมคะ เหล่านี้คือหินนะ เรามาดูในเรื่องหินในธรรมชาติจะเป็นยังไง วันนี้พานักเรียนไปเดินชมก้อนหินรอบๆโรงเรียนของเรา อุ้ย ไปไม่ได้สิ มีโควิดงั้นนักเรียนก็เดินรอบๆบ้านตัวเองไปก่อนแล้วกันนะคะ เชิญเลยค่ะ ตามครูตุ๋มไปเลยไป้า นี่คือหินในธรรมชาติ มาดูก้อนหินที่ครูนำมาให้ดูได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ หินแรกเป็นยังไงคะ เป็นยังไงหินพวกนี้มีหลายสี มีเยอะแยะมากมาย นักเรียนเคยเจอก้อนหินพวกนี้ที่ไหนบ้างคะ เด็กๆเคยเจอที่ไหนบอกคุณครูได้ไหมเอ่ยแล้วมาดูก้อนหินต่อไป อุ้ยอันนี้จะเป็นมีลักษณะเป็นยังไงคะเด็กๆ เป็นสีขาวๆ มีรูพรุนเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ นะ ดูซิก้อนที่3เป็นยังไงอู้ก้อนใหญ่มาก ก้อนใหญ่มากๆเลยนะคะ มีสีอะไรเอ่ย เด็กๆมองดูซิมีสีอะไร สีน้ำตาลนะคะ ก้อนที่4เป็นยังไงคะ ก้อนที่4โอ้กระโดดมาเลย หินเป็นสีสีเป็นชั้นๆใช่ไหมคะ เหมือนขนมชั้นเลย มีหลายสีอยู่ในก้อนเดียวกันใช่ไหมก้อนที่5เป็นยังไง หน้าตาก้อนที่5โอ้ก้อนที่5นี่ก็มีจุดๆใช่ไหมคะ มีหลายสีเหมือนกันแต่เป็นจุดๆเป็นจุดใหญ่ๆด้วยนะ ก้อนสุดท้ายเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ โอ้ก้อนสุดท้ายนี่สวยเนาะ มีสีเทาสีขาว สวยเป็นชั้นๆเหมือนกันนะคะ เรามาดูซิ เป็นยังไง เขาบอกว่าหินเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติใช่ไหมคะ หินเป็นส่วนประกอบของเปลือกโลก เปลือกโลกที่เราอาศัยอยู่นี่แหละ หินก็จะมีลักษณะเป็นก้อนแข็งๆ หินมีหลายชนิด มีหลายขนาด เหมือนที่นักเรียนดูเมื่อกี้ มีขนาดเล็กขนาดใหญ่ มีหลายสี แล้วเราก็พบเห็นทั่วๆไปนะ แต่ละท้องถิ่นก็อาจจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกัน ก็ขึ้นอยู่กับสมบัติของหินนะคะ สมบัติของหินเป็นยังไง เรามาดูซิ เรามาดูภาพต่อ อันนี้คือหินที่มีรูปแบบหลายๆสีรวมกันนะคะ มีมากมายหลายสีนักเรียนมาชมกันซิว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแบบเดิม มีหลายๆก้อน มีทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่ มีทั้งแบบเรียบ มีทั้งขรุขระใช่ไหมคะ ต่อไปก้อนต่อไป โอ้อันนี้เป็นชั้นๆๆๆเหมือนสายน้ำเลยเนาะ ภาพที่3นี่เหมือนสายน้ำเลย มาดูภาพที่4ภาพที่4เป็นยังไง โอ้อันนี้เอาไว้สำหรับจัดสวนใช่ไหมคะ เนี่ยมีไว้สำหรับจัดสวน ลักษณะภายนอกของหินนะคะ เรามาดูคุณครูบอกนักเรียนสังเกตลักษณะภายนอกของหิน ดูที่สีก็ได้ มีที่สี มีเนื้อหิน สีก็คือสีแดง สีส้ม สีดำ สีเทา พวกนี้คือสีของหิน สีขาวด้วย เนื้อหินก็อาจจะแข็ง แข็งมาก แข็งน้อย ลวดลาย หินบางก้อนมีลวดลายอยู่ในตัว บางก้อนก็เป็นจุดๆ บางก้อนก็เป็นสีเดียวเรียบๆ แล้วสวยมากนะคะ แล้วก็รูปร่าง รูปร่างก็จะแตกต่างกันไป มีทั้งแบบสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ นักเรียนเห็นรูปร่างแบบไหนบ้าง ดูสิ มีสี่เหลี่ยม มีวงกลม เป็นก้อนกลมๆเหมือนลูกบอลอะไรก็มีใช่ไหมคะ เป็นวงรี มีหลายแบบรูปร่างของเขาใช่ไหมคะแล้วก็น้ำหนักของก้อนหินถ้าก้อนใหญ่ก้อนใหญ่มากน้ำหนักก็จะเยอะใช่ไหมคะถ้าก้อนเล็กน้ำหนักก็จะน้อยขึ้นอยู่กับขนาดของก้อนหินนะคะเรามาดูซิภาพต่อไปคืออะไรเอ่ยอันต่อไปเรามาชมคลิปวิดีโอกันดีกว่า
สวัสดีครับด็อกเตอร์ กำลังทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ กำลังเก็บตัวอย่างหินไปศึกษาน่ะ นี่เพื่อนของด็อกเตอร์ชื่อปกรณ์เป็นนักธรณีวิทยา ถ้าเจมอยากรู้อะไรเกี่ยวกับโลก และส่วนประกอบของโลก อย่างหิน แร่ดิน และน้ำ ก็ถามพี่เขาได้เลย ผมสงสัยมานานแล้วครับว่าหินคืออะไร หินก็คือของแข็งที่ประกอบขึ้นด้วยแร่ชนิดเดียว หรือหลายชนิดรวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาติ
แล้วตัวอย่างหินที่เราเก็บไปเนี่ย เราเอาไปศึกษาอะไรได้บ้างเหรอครับ
ตัวอย่างหินที่เก็บได้เราสามารถศึกษาลักษณะทางกายภาพของหินด้วยตนเองคือ สี น้ำหนัก และลักษณะเนื้อหิน
โดยสีของหินจะบอกถึงแร่ที่อยู่ภายใน เช่น หินที่มีแร่ดีบุกจะมีสีน้ำตาลหรือดำ หินที่มีแร่เหล็กจะมีสีน้ำตาลปนแดงหรือสีดำ หินที่มีแร่ยิปซัมจะมีสีขาว หินที่มีแร่ตะกั่วจะมีสีเทา หินที่มีแร่ทองแดงจะมีสีเขียว น้ำหนักของหินก็สามารถบอกได้เช่นกันว่า หินก้อนนั้นประกอบด้วยแร่ใด ในกรณีที่หินมีขนาดเท่ากันนั้น หินที่มีแร่โลหะจะมีน้ำหนักมากกว่าหินที่มีแร่เหล็ก และแร่ทองแดง สำหรับลักษณะของเนื้อหินจะบอกถึงผลึกของแร่ที่ยึดเกาะกันอยู่ภายในเนื้อหิน ถ้าผลึกมีขนาดเล็ก เนื้อหินจะมีความละเอียด แต่ถ้าผลึกมีขนาดใหญ่ เนื้อหินก็จะหยาบ เจมอยากช่วยพี่กับด็อกเตอร์ศึกษาตัวอย่างหินไหมล่ะ อยากครับ ถ้าอย่างนั้นเจมช่วยพี่ศึกษาสีกับลักษณะของเนื้อหินแล้วกันนะ ไปสำรวจกันเลย อุปกรณ์ที่ใช้ในการสำรวจประกอบด้วย 1. แว่นขยาย 2. ตัวอย่างหิน 5 ก้อน จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการศึกษา โดยขั้นตอนแรกเราจะทำการติดหมายเลข 1 ถึง 5 ให้กับก้อนหิน ขั้นตอนต่อมาทำการสังเกตสีของหินด้วยตาเปล่า และสังเกตลักษณะของเนื้อหินโดยใช้แว่นขยาย เราไปสำรวจพร้อมๆกับเจมส์กันนะครับ โดยน้องๆสังเกตสีของหินด้วยตาเปล่า จากนั้นคลิกปุ่มแว่นขยายเพื่อศึกษาลักษณะของเนื้อหิน แล้วบันทึกผลในตาราง
ตอบถูก
เยี่ยมไปเลยครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ เยี่ยมไปเลยครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ เก่งมากครับ
สรุปผลการศึกษาที่ได้คือ ก้อนหินแต่ละก้อนมีสีและลักษณะเนื้อหินต่างกัน ผลสำรวจหินและบันทึกผลเรียบร้อยแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นเจมส์ช่วยพี่สรุปซิว่าเราสามารถศึกษาลักษณะทางกายภาพของหินด้วยตนเองได้ยังไง
สิ่งที่เราศึกษาลักษณะทางกายภาพของหินก็คือ สีน้ำหนักและลักษณะเนื้อหินครับ
เก่งมากเจมส์ถ้าอย่าง
น้องๆ รู้ไหมครับว่า นอกจากสี น้ำหนัก และลักษณะของเนื้อหินแล้ว ยังมีเกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกหินอีกอย่างหนึ่งด้วย ส่วนจะเป็นอะไรนั้น ไว้เรามาติดตามกันในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หินมีลักษณะภายนอกเฉพาะตัวที่สังเกตเห็นได้ เช่น สี ลวดลาย รูปร่าง น้ำหนัก ความแข็งของเนื้อหินนะคะ เรามาดูต่อไป นี่ไงคะ หินมีรูปร่าง มีลวดลาย มีน้ำหนัก มีความแข็งแตกต่างกันนะคะ เนื้อหินมีผิวเรียบขรุขระพวกนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เป็นขรุขระเห็นไหมคะ ภาพแรกนี่จะผิวเรียบ ภาพที่สองนี่จะเริ่มขรุขระละนะคะ ภาพที่3เป็นยังไง อ้าว นอกจากจะผิวเรียบแล้วยังมีเป็นลักษณะเป็นไงคะ เป็นชั้นๆสีใช่ไหมคะ มาดูก้อนที่4ลักษณะเป็นยังไง โอ้ อันนี้ก็สวย เป็นชั้นสี สีสันสวยงามด้วย ใช่ไหม ก้อนที่5เป็นยังไงคะ ก้อนเล็กๆ สีขาวๆ มีรูพรุนๆด้วยนะ นักเรียนสังเกตดูเห็นไหมคะ อันนี้คือลักษณะภายนอกของหินที่เราสังเกตได้ ไม่ว่าจะเป็นสีหินส่วนใหญ่ที่นักเรียนเห็นก็สีน้ำตาล สีขาว สีดำ แล้วก็สีเทาใช่ไหมคะ ลวดลายแตกต่างกัน สวยงาม รูปร่างก็มีหลายแบบ น้ำหนักก็ขึ้นอยู่กับว่าก้อนเล็กก้อนใหญ่ ถ้าก้อนใหญ่น้ำหนักก็จะเยอะหน่อย ก้อนเล็กน้ำหนักก็จะเบาใช่ไหมคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
หลังจากเราดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 40 ค่ะ แบบฝึกหัดหน้า 40 ให้เด็กๆดูภาพแล้วก็จัดกลุ่มหินตามเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ หินสีขาวได้แก่หมายเลขใด หมายเลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะ หมายเลข 7 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ หินสีดำค่ะ ได้แก่หมายเลขอะไรบ้าง ก็คือ อันนี้ใช่ไหมคะ หมายเลข 2 กับหมายเลข 8 ค่ะ ส่วนหินสีอื่นๆนะคะ ก็ได้แก่หมายเลข 1 หมายเลข 3 หมายเลข 4 หมายเลข 5 แล้วก็หมายเลข 6 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ หน้า 41 นะคะ จะเป็นการ ให้เด็กๆได้ทดลองดูหินนะคะ เป็นลักษณะภายนอกของหินนะคะ ซึ่งถ้าเด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอเมื่อกี้นะคะ คุณครูเขาจะมีหินมาให้เด็กๆนะคะ ได้ดูลักษณะ 5 ตัวอย่างนะคะ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆอาจจะให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้นะคะ โดยที่เด็กๆก็สังเกตหินที่อยู่บริเวณที่บ้านของเด็กๆนะคะ หรือถ้าอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่มีก้อนหินที่มันแตกต่างกัน ก็สามารถดูตัวอย่างตามคุณครูอุ้ยได้ค่ะ เขาบอกว่านะคะ หินแต่ละก้อนมีลักษณะภายนอกเหมือนกันหรือต่างกันหรือไม่นะคะ เมื่อกี้จากที่เราดูคลิปวิดีโอไปนะคะ เราก็จะสามารถคาดคะเนคำตอบได้ว่า หินแต่ละก้อนมีลักษณะภายนอกเหมือนกันและแตกต่างกันนะคะ เช่น สีลวดลายเนื้อหินนะคะ หรือจะเป็นความแข็งนะคะ แล้วก็น้ำหนักค่ะ ตอนนี้นะคะในตารางนะคะเขาให้เด็กๆไปเก็บก้อนหินมา5 ก้อนนะคะ เด็กๆอาจจะไปเก็บที่บ้านแล้วก็เอามาวาดลงไปในกิจกรรมนะคะ แล้วก็บันทึกผลลงไปนะคะ หรือถ้าอยู่บ้านใครไม่มีก็ทำแบบตามตัวอย่างคุณครูก็ได้นะคะ เช่นนะคะ หินอย่างที่1นะคะ สีน้ำตาล ลวดลายไม่มี เนื้อหินขรุขระนะคะ ความแข็งก็คือแข็งนะคะ ตอนนี้เขาก็ให้เอาหินนะคะ ไปเปรียบเทียบกับเหรียญ10 บาท ก้อนนี้เปรียบเทียบแล้วพบว่ามีน้ำหนักเบากว่านะคะ และให้เลือกหินมาอีก4ชนิดนะคะ คุณครูอุ้ยก็เลือกมาได้ตามดังนี้นะคะ หินอันนี้ก้อนนี้นะคะ เป็นสีเทาไม่มีลวดลาย พื้นผิวเรียบแข็งมากนะคะ มีน้ำหนักหนักกว่าเหรียญบาทนะคะ ต่อไป ก้อนที่3นะคะ เป็นตัวนี้หลากสีนะคะ มีลวดลายนะคะ ลักษณะผิวเรียบนะคะ มีความแข็งนะคะ น้ำหนักเบากว่าเหรียญ10 บาทนะคะ ส่วนก้อนนี้นะคะ ก็มีหลากสีนะคะ มีลวดลายขรุขระและหยาบนะคะ พื้นผิวนะคะ ความแข็งก็คือแข็งมากนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับเหรียญ10 บาทแล้วคือหนักกว่านะคะ ต่อไปค่ะ หินก้อนสุดท้ายตัวนี้นะคะ ก็คือ หลากสี มีลวดลายนะคะ ลักษณะผิวคือผิวหยาบนะคะ แล้วก็ มีความแข็งนะคะ แล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับเหรียญ10 บาทปรากฏว่าหนักกว่า เด็กๆสามารถไปเก็บก้อนหินแล้วมาบันทึกผลในตารางได้เลยนะคะ อันนี้คุณครูอุ้ย บันทึกผลให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ต่อไปนะคะเมื่อเราบันทึกหินเสร็จแล้วนะคะ5ชนิดใช่ไหมบันทึกรายละเอียดต่างๆเสร็จแล้วเราก็จะเอาหินต่างๆหรือข้อมูลต่างๆในตารางนะคะมานำเสนอเป็นข้อมูลนะคะได้ดังต่อไปนี้นะคะ ลักษณะของหินนะคะหินก้อนที่1ก้อนที่2ก้อนที่3ก้อนที่4ก้อนที่5เราบันทึกได้ว่ายังไงเราก็เอามา ลงไปในแบบการนำเสนอตรงนี้นะคะหรือเด็กๆอาจจะมีการนำเสนอแบบอื่นก็ไม่ผิดนะคะจะเป็นการสรุปนะคะ mind map ของตัวเองไว้นะคะเพื่อที่จะได้เข้าใจนะคะ เสร็จแล้วก็มาสรุปผลนะคะในข้างล่างนะคะ สรุปผลได้ว่านะคะก้อนหินแต่ละก้อนมีลักษณะภายนอกบางอย่างเหมือนกันหรือมีลักษณะบางอย่างแตกต่างกันนะคะเช่นสีลวดลายเนื้อหินนะคะความแข็งน้ำหนักนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานที่ตั้งไว้นั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปทำกิจกรรมนะคะอาจจะเดินไปดูก้อนหินรอบๆบ้านของเราเป็นตัวอย่างก็ได้นะคะวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ